สวัสดีครับคลิปนี้มี FC อาจารย์บอยมาตรวจพระเนื้อทองคำที่พระเป็นกลุ่มพระสมเด็จนะครับ FC ท่านนี้กำชับนักหนานะครับ ห้ามเผยแพร่ชื่อเด็ดขาด เพราะ
ห้ามออกหน้าด้วย
ห้ามออกหน้าด้วยนะครับบอกกันตรงนะครับ เพราะว่ากลัวจะไปเก็บพระในตลาดไม่ได้ มีหลายคนเป็นอย่างนี้นะครับ ทางช่องก็จะขอให้ดูองค์พระเฉยๆครับ นี่อาจารย์บอยก็จะมาให้ความรู้นะครับ
นะครับ แล้วลักษณะของทองหรือว่าคุณค่าของทองน้ำหนักของทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของทองเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าครกนั้นหรือว่าหม้อนั้นอ่ะใส่ทองมากหรือน้อยนะครับมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าพระจะต้องแท้ที่มีทองจำนวนเยอะไม่จำเป็นไม่ได้จำเป็นเราเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของกายภาพให้เข้าใจก่อน พอเราเข้าใจกายภาพแล้วเนี่ยมันไม่ยากครับ
อันนี้ให้คุณประเทศไทย
ครับ
แต่ว่าผมจะขอ อาจารย์บอย
ครับเดี๋ยว
เช็คสององค์นี้แล้วออกใบ cer อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นะครับ มาเช็คแล้วออกใบ cer นะครับ
เรามาคุยกันใหม่นะครับออกใบอัตลักษณ์ของพระ ข้อมูลของตัวเองของพระว่าพระนั้นมันคืออะไรนะครับใบ cer ไปเหมือนเราไปเหมือนเราไปการันตีว่าพระชุดนี้มันต้องแท้หรือว่าต้องมีอายุ
ไม่รู้จะใครแบบ
นี่นะครับ คนเก็บด้วยใจรักนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสององค์นี้ที่ว่าจะ
ผมจับแล้วคนลุกหลายหลายองค์เลยนะครับ
ทำอัตลักษณ์ของพระ
ไอ้นี่พี่เขาไปดูคลิปของคุณหญิงแล้วเขาบอกว่า <laughs> ต้องไปตรวจ <laughs>
ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตรวจแล้ว
เนี่ยครับเห็นไหมครับกระแสของโลหะเราจะเห็นกระแสโลหะที่เป็นเกล็ดกะหรี่เกล็ดพิมเสนที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของการหล่อโบราณจะเกิดขึ้นกับพระเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว จนถึงพระรุ่นใหม่ที่ทำตามสูตรโบราณ สูตรโบราณคือการรวบรวมโลหะหลายๆชนิดโลหะอาถรรพ์โลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่ง พระพุทธรูปต่างๆที่เสื่อมสภาพแล้วเขาเอามาหล่อหลอมหลอมรวมกัน การหล่อโบราณเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปหล่อแบบ โบราณอย่างเดียวหล่อที่โรงงานก็ได้แต่ใช้สูตรของโบราณ
ครับผม
สูตรการหล่อโบราณ
วันนี้พี่มาตรวจกี่องค์นะ
สององค์ก่อน
มาออกไปแล้วออกไปอัตลักษณ์ของพระสององค์
ครับ
นะครับ วันนี้ก็มี FC มาที่บ้านร้านอาจารย์บอย อุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับแอร์เย็นๆยังจะร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ
นะครับเนี่ยเราจะเห็นกระแสของทองคำนะครับทองคำจะมีลักษณะที่ไม่รวมตัวกับโลหะอย่างอื่น เป็นการลอยตัวขึ้นเลยทำให้เข้าใจว่าคือการเปียกทองแต่จริงๆเมื่อถ้าเรานับย้อนถอยกลับไป150 ปีที่แล้วเราเปียกทองไม่ได้ นะครับมีแต่ถมทองเท่านั้น การเปียกทองเนี่ยเราต้องใช้ตัวพ่นไฟซึ่งในยุคนั้นไม่มีตัวพ่นไฟ ไม่มีตัวพ่นไฟ
อันนี้เก็บอยู่ในหลักพันมาครับแต่จะปล่อยหลักแสน โดนแน่นอนสำหรับคน หลายคนผมเห็นซุ่มเก็บอยู่นะครับพระชุดนี้ เก็บเงียบๆ
นะครับเนี่ย
เฮ้ย อาจารย์บอย โอ้โห คือถ้าอย่างนี้ที่เก๊นะผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ย
ขอโทษนะครับ
ไม่ค่อยเก๊มันทำมาขายผม
โอ้จะทำมาขายทำไมล่ะครับ
ขาดทุนตั้งอาทิตย์เลยนะครับ
ขาดกินตั้งแต่ว่าแกะบล็อกพิมพ์แล้ว
ครับ
ข้างหลังก็แปะเป็นรูปพระแก้วเดี๋ยวจะเปิดให้เ
เดี๋ยวแกะดูให้
ได้
ปิดหน้านิดนึงขออนุญาตเปิดหน้านิด
ได้ครับได้ครับได้ครับอาจารย์เชิญครับ
เปิดหน้านิด
สำหรับคุณ TraiThep
เป็นสิ่งที่ดีครับเรามาให้ความรู้กับผู้ที่กำลังศึกษาพระอยู่ว่าพระสายวังนั้นมีรูปลักษณ์อัตลักษณ์แบบไหนมั่ง นะครับ
นี่ครับได้พระแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วจะหวานคอเซียน
ไม่ใช่เซียนครับก็เรียกว่าหวานคอคนที่เขารู้
หวานคอคนหวานครับผม
ที่เขาศรัทธา
ผมเดินไปที่เซียนพุทธพาณิชย์ มันบอกของผมปลอม
<laughs>
มันบอกของผมปลอม
คือ
อันเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเห็นกระแสของทองคำ ซึ่งเป็นการกระแสของทองคำที่มันลอยตัวขึ้นมาเป็นเกล็ด
ครับ
กระดี่เกล็ดพิมเสนที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของการผสมเขาเรียกว่าทองผสม นะครับ อาจจะมีเล็กเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ทองนิดหน่อยขึ้นอยู่กับว่าเราไปยิงแล้วโดนจุดตรงไหน นะครับถ้าเราไปยิงโดนจุดที่มีทองจำนวนเยอะเปอร์เซ็นต์ทองก็จะมากขึ้นตามสัดส่วนของการยิงเพราะว่าเรายิงแค่เฉพาะจุดเราไม่ได้ยิงกาดถูกไหมครับถ้าเรายิงกาดเราก็จะสามารถ บวกลบคูณหารได้มากขึ้น
อันนี้เป็นทองหล่อโบราณแน่นอน
หล่อโบราณแน่นอนครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นการเดือด
สภาพของพื้นผิวนะครับดู
สภาพของพื้นผิวมันจะมีการเดือดนะครับเนี่ยลักษณะของกระแสของ
คือถ้าเป็นทองหล่อใหม่จะไม่เรียบไม่ขรุขระอย่างนี้
ทองคำที่มันเดือด ไม่ขู่ขาอย่างนี้ครับไม่ขู่ขาอย่างนี้
เทคนิคทำขรุขระยังทำไม่ได้นะครับ
ทำให้เกิดการเหี่ยวย่นอย่างเนี้ยมันทำไม่ได้
ครับ
มันเกิดจากการหล่อแบบสูตรโบราณ เท่านั้น และส่วนนี้เป็นส่วนของโลหะชนิดอื่น
ดูเหมือนใหม่นะครับแต่ไม่ใหม่นะครับ พี่ๆได้มาจากตลาดไหน
เห็นไหมครับ
บอกไม่ได้
แม้แต่ตลาดเจ้าของพระเขายังไม่บอกนะครับเพราะว่าจะไปเก็บคนเดียว
ใกล้ๆคุณหญิงนะ
<laughs> คือกะว่าซื้อหมดตลาดก่อน ค่อยเปิดตัว
เนี่ยครับมันจะมีกระแสของโลหะถ้าเราดูดีๆนะครับจะมีกระแสของโลหะอีกหลากหลายชนิดที่อยู่ในนี้
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งแปลกเพราะพอเรายิงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็น ตารางธาตุต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ธาตุต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ที่ถูกต้องในนั้น
พี่เช่าหลักพันมา นี่นะครับ
แล้วกระแสโลหะมันจะเหี่ยวย่นเนื้อตัวจะไม่เต่งตึงเหมือนกระแสโลหะชนิดใหม่หลายในยุคใหม่ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการของความมีอายุแล้วเนี่ยมันก็แท้แบบอัตโนมัติแท้แต่ในองค์พระเลย
2040 2748
ครับ
ครับส่วนการบันทึกข้างหลังเนี่ยเขาเพียงแต่บันทึกว่ามีวาระสร้างในยุคไหนเท่านั้น
เพื่อวาระเฉยๆนะครับ
เพื่อให้จดจำได้ว่าสร้างเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่
เป็นพระของ FC อาจารย์บอยนะครับที่จะมาตรวจสอบที่นี่
แต่ที่ผมสนใจคือผมสนใจองค์นี้มากกว่า
ไหน
พระร่วง
เอามาดูเดี๋ยวดู
เพราะอะไรครับ ถ้าบางคนน่ะไปดูปนพระร่วงพวกนี้แล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าเก๊เลยทันที
เขาตีเก๊ทันทีเลย
เพราะว่าในยุคของการสร้างพระร่วงจริงๆไม่ได้มีเนื้อนี้ไม่ได้มีเนื้อนี้ไม่มีเนื้อนี้
ไม่มีเนี่ย ครับ
แต่เขาก็ไม่ผิดเพราะว่ามันไม่มีเนื้อนี้ในระบบ ในระบบของการศึกษาข้อมูล แต่จริงๆที่เราเห็นเนี่ยคือลักษณะของโลหะที่เป็นเกล็ดกะหรี่เกล็ดพิมเสนที่เกิดอยู่ในยุคของสมเด็จโต สร้างในวังหน้า
ในยุคสมเด็จโตนะครับสร้างพระพิมพ์ล้อพิมพ์พระในกรุบานตะไทยทุกกรุเลย
ในยุคของสมเด็จพระจารย์โตท่านได้ทำพระเนี่ยมีการทำพระมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นสายชาวบ้าน สายวัง หน้าแม้กระทั่งพ่อค้าวานิชก็มีการร่วม มาร่วมสร้างพระในยุคของสมเด็จมากมายมหาศาลซึ่งจะเป็นสิ่งที่ไม่แปลกเลยว่าทำไมเราเจอพระในยุคของสมเด็จมีมากมาย หลายหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น สมัยอายุเขาเรียกว่ายุคสมัยต่างๆหลากหลายยุคสมัย ยินดีครับยินดีครับ หลากหลายยุคสมัยเพื่อรวบรวมการสร้างพระตามศรัทธาของพุทธศาสนิกชนของชาวพุทธที่สร้าง เพื่อเป็นพุทธบูชาในการบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ
นะครับ
เนี่ยครับเราจะเห็นเกล็ดของโลหะซึ่งมันจบแล้วครับมันจบกันคำว่าเราส่องหาอะไรนี่แหละครับสิ่งที่เราส่องหา
ที่เขา ที่เราเจอบนองค์พระนะครับ
โดยที่เราไม่ต้องหา พอเราส่องไปปุ๊บเราก็จะเจอลักษณะของกายภาพที่องค์พระท่านตอบออกมา
อันนี้ 10x มองขยับแยกไม่ออกนะครับ
ไม่ต้องพูดถึง 10x ครับต้องพูดถึง 10x ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะมันมองไม่เห็น
ไม่ผมไม่พูด 10x แยกไม่ออกเขาจะมองว่าเป็นโลหะมันจะผิวเรียบแต่จริงไม่เรียบ
แยกไม่ออก ไม่เรียบครับไม่เรียบ แล้วในองค์พระเนี่ยเขาจะมีมวลสารอยู่ด้วยนะครับ
ในองค์พระมีมวลสารที่ไม่หลอมละลายนะครับ
เนี่ยครับเนี่ย ไม่หลอมละลายก็คือเป็นพวกก้อนหินก้อนกรวดก้อนหินก้อนกรวดต่างๆถ้ากาปีเป็นหลักวิทยาศาสตร์คือหินกรวดต่างๆอาจจะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ทำป่าตามพวกพระต่างๆก็ได้ครับ
อันนี้ถ้าทำใหม่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ค่อนข้างยากอ่ะเดี๋ยวว่า
เฮ้ยพี่ ถ้าใครว่าพระพี่ปลอมนะพี่ยื่นองค์นี้ไปเลย ไปปลอมให้หน่อยแล้วรับซื้อทุกองค์
ครับ แล้วเนี่ย
หลายคนท้าทายเลยนะว่าอันนี้ปลอมนะไปปลอมแบบนี้มาให้หน่อยแล้วรับซื้อทุกองค์เลย
และการเดือดพวกนี้จะเกิดกับการหล่อโบราณแบบสูตรโบราณตรงเนี้ย
ครับ ซื้อราคาปลอมไงก็พระปลอมไง
ปลอม ก็ซื้อขอให้ปลอมได้ฮะ ปลอมไม่ได้ให้เหมือน ยุคพศปลอมได้แล้วรู้
เนี่ยและแม้กระทั่งการเดือดต่างๆพวกนี้ครับการเดือดการหลุดไปหลุดแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งที่หลุดไปคือโลหะมันเป็นอาจจะเป็นพวกมวลสารต่างๆที่หลุดไปเพราะเราอย่าลืมว่าพระกว่าจะผ่านมาถึงมือเราเนี่ยร้อยกว่าปีนะ ร้อยกว่าปีมีการเก็บรักษาเปลี่ยนหมายเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ
เฮ้ยพี่เจ้าของพระทำไมกล้าเก็บพระแบบนี้
ก็มันยังมีว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัง
อ่า อ่า
98ถ้าท่านเสีย
เฮ้ย
แล้วก็
แอบเก็บคนเดียว เป็นผู้ใหญ่ในทำงานใหญ่โตเขาเสียไปแล้วลูกหลานไม่รู้คุณค่า สบาย
ไม่
เดี๋ยวเปิดให้คุณเทพดูเยอะ
ฮะ
อยู่ในนี้ผมมีคนถ่ายไว้
คือพูดง่ายๆครับสมบัติผัดกันชม
ชาวบ้าน
ผัดกันชมผัดกันชมครับ
อาจารย์ เหมือนอย่างเด็กมันเอาติดยาเอามาขายก็มีเยอะ
อ๋อ
ก็เยอะแยะ
นี่พี่เขาซื้อแบบไม่รู้เรื่องอ่ะแบบโดนต้มอ่ะแต่จริงๆแล้วเจ๊ไม่ใช่
ผมไม่ได้ตอบ ผมไม่ได้กดเขานะ
เขาบอกว่าพี่อ่ะโดนต้มโดนพี่อ่ะโดนเขา
โดนหลอก
พี่อ่ะโดนหลอก
เขา
เออ
จะต้มแล้วเนื้อหาอย่างนี้ก็เอา
บอกเท่าไหร่เรา ไม่เคยตอบนะ
ไม่ต่อเลยเหรอ
เขาบอกมาเท่าไหร่เราก็ให้โธ่คุณไตรเทพเราเห็น เราเป็นนักธุรกิจเราเป็นพ่อค้าเราเห็นเราก็รู้แหละ
เฮ้ยพี่ออกนอกทะเลป่ะ
ผมออกทะเลเลยผมพายเรือผมออกทะเลพายเรือนะไม่ใช่
ออกทะเลต้องใช้เรือเดินสมุทรนะครับ
เอาเดี๋ยวนี้สมัยนี้เราไม่ใช้เรือสมุทรครับขออนุญาตเราใช้เรือดำน้ำเราโจมตีที่หลังเราโจมตีที่หลังถูกไหมครับ
เฮ้ยนี่พี่นะ
น้ำเนี่ย
ได้
มีดิครับเรามีเครื่องเพราะเรามีเครื่องไม้เครื่อง
เฮ้ย
ทวดเนี่ย
มือพร้อมแล้วไง
พระทวดเนี่ยก็
เราพร้อมโจม
งานว่าง
ตีใต้น้ำแล้ว
งานวังตรงนั้นเหรอ
โอ้ยเฮ้ย
พระทวดงานวังแล้วเป็นมาครอบนี่
นี่ยุคสมเด็จโตเนี่ยยุคสมเด็จโตเลย
ใช่
ใช่ครับใช่
ผมมี
ซุ่มเงียบนะครับใครจำเสียงได้ก็ไปหาเขาเองนะครับ จะเก็บให้หมดตลาด
อย่างนี้ก็แท้เนี่ยเนื้อแท้ทันยุคแน่นอน เนื้อแท้ทันยุคแน่นอน
ครับ
และอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจเห็นไหมครับเนี่ยท่ากระดานเนี่ย
คาดกระดาษ
ไปให้ใครดูใครก็บอกว่าเก๊ทันที
ท่ากระดาษ
เพราะว่า
เขาบอกเก๊ทันที
ทันทีนะครับ
มันยังไม่ชิน
ทันที ทันทีเลย
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดู
แต่ในเก๊ในยุคเขาเราไม่แปลกแต่นี่มันไม่ใช่ยุคของที่สร้างขึ้นในยุคของท่ากระดานนะครับมันเป็นยุคที่สร้างขึ้นโดย
ครับ ในยุคสมเด็จโต
ในยุคของสมเด็จโตนะครับ พยายามจะดูให้หลากหลายนะครับเนี่ยหลากหลายความหลากหลายก็จะเกิดขึ้นในเนื้อในพิมพ์ทรงแต่เนื้อหาเนื้อยุคเดียวกัน
เฮ้ย ครับ
จะเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนแม้กระทั่งเนี่ยครับเนี่ยเราไม่ใช่เห็นไหมเนี่ยเราจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งนี้ไม่ใช่การเปียกทองมันเป็นทองผสม เพราะผสมมันมีการผสมผสานอยู่จากด้านในเลย
ไอพี่ได้มาแพงไหมองค์นี้หรือหลักพัน
ทั้งหมด
ได้มาหลักพันทั้งหมดเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
ขออนุญาตอย่าถ่าย
อย่าถ่ายนะครับเดี๋ยวไปเก็บพระไม่ได้
เดี๋ยวได้
ขออนุญาตอย่าถ่าย
นะครับเนี่ย
ถ่ายพระได้ครับ
จุดเนี้ยเราจะเป็นจุดที่ ลงมติว่าเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หล่อโบราณในยุคนั้นนะครับเพราะเนี่ย
ครับ อันเนี้ยนะ ลักษณะที่เห็นนี่คือหล่อโบราณ
ลักษณะที่ หล่อโบราณเพราะเราจะเห็นกระแสของการเป็นสนิม
ครับ
ที่ฝังมาจากด้านใน
เฮ้ยพี่ไปยิงเปอร์เซ็นต์ทองมาไหม
ไม่ต้องกรอบก็แหวกคุณหญิงเขามันยิงให้อยู่แล้วไป
อ๋อเราดูลักษณะให้เหมือนเขาพอ
โอ้โหของเรา เหมือนกันอย่างเงี้ยของ
เหมือนที่ผมพูดเหมือนต้นคลิปอะครับทองอะเราไม่ต้องไปสนใจว่าทองมีกี่เปอร์เซ็นต์หาพระที่มันแท้ก่อน
ขอให้ แท้
หาพระให้มันแท้ก่อน หาพระให้มันแท้ก่อนแล้วเราค่อยไปดูว่า
นี่
ส่วนสีทองจะมีลักษณะของทองเปอร์เซ็นต์สูงหรือไม่เปอร์เซ็นต์ไม่สูง
พี่แกะนี่ไหนผมอยากดูเนื้อผงพี่หน่อย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเดี๋ยวเราไปต่ออย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปต่อเราไปต่อ
เดี๋ยวอาจารย์เขาแกะ
นี่เอานี้ก็หน้าปูหนังเนี่ย
เนี่ยปู
ปูหนัง
โบนัง
หนัง
ถูกตีเก๊ตั้งแต่ต้นเพราะว่า
แน่นอนครับ
แน่นอนเพราะมัน
มันไม่มีทอง
ไม่มีทอง
เพราะในยุคของพระปูหนังไม่มีทอง
เรามาดูว่าสร้างพระอยู่ในเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
นะครับเนี่ย จะไปเห็นเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดเป็นเศษ
อันนี้ทำไม่ได้นะครับ
ทำไม่ได้ครับเพราะลักษณะของโลหะที่เป็นโลหะแบบโลหะหล่อโบราณหล่อเก่า
วางอย่างนี้ใครจะไปทำเราประเทศ
ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้
ถ้าไม่ใช่
ทำได้เหมือนกันแต่ก็ช้าไปแล้วครับ
ถ้าไม่ใช่ฝีมือชาววังหรือว่า
ไม่ครับเราไม่ปรามาสเขาทำได้แต่ช้าไปแล้วเพราะเนื้อของโลหะทำไม่ได้เลยทำให้เกิดเหี่ยวย่นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเราต้องย้อนกลับเวลาไปเมื่อ150 ปีที่แล้ว150 ปีที่แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันแค่กดปุ่มมันก็ละลายหมดแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเราก็ใช้อุณหภูมิไฟเท่าไหร่ เขาไม่ได้มีเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิไฟ
นี่นะครับพระที่มีการสร้างล้อพิมพ์พระในอดีตนะครับบานตะไทยนะครับพระยุคสมเด็จโต ใครเจอต้องผูเบาไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยตอนแรกพี่กล้าเก็บไหม เก็บอยู่แล้วเหรอ
ผมเป็นนักธุรกิจในเทพแหมน่าจะ เจริญเฉลิมชัยเอ้ยอะไรที่วาดรูปอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ว่าของเรามันมีพัดอะไรเนี่ยประดับอ่ะเพชรพลอยประดับอ่ะ
ไอพี่เก็บสายวางไว้เยอะไหม
ถ้าเรา
ช่วงนี้เป็นยุคทองของคนเก็บพระสายวังเลยนะครับ
ถ้าคุณไตรเทพถ้าเราเนี่ยเราไม่ขายทางพุทธคุณแต่เราไปขายทางศิลปะ
ครับ
ใช่ครับเป็นงานศิลปะ
ขายศิลปะโหคุณมาประดับแบบของอาจารย์ไว้คุณ
ของพี่มีหมดเหรอ เฮ้ยนี่นะครับ มีหมดเลยนะครับ ใครว่าเก๊นะครับ ว่าช่างเขานะครับ นี่
นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผงกัน เนื้อผงกัน
อันนี้ดูแล้วนะครับอาจารย์
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
นี่พี่เขามาจากแถวมินบุรีเหรอ
ไม่
ไม่บอกย่านอีก เจ้าของผ้า
ปกปิดเป็นความลับ
อาจารย์โอ้ย ขอเวลาเก็บพระคนที่
อีกสัก 2-3 ปีค่อยมาออกคลิปกะเก็บหมดตลาดเลยนะครับ
ไม่ได้ถ่าย ครับ ส่งไปทางต่างประเทศเพื่อน ได้ครับได้ครับได้ครับ
นั่นขอกับคัตเตอร์
พี่เริ่มเก็บมากี่ปีแล้ว
ประมาณ6ประมาณตั้งแต่พฤศจิกา
พฤศจิกาปีไหน
ปีนี้
เนี่ยเป็นชั้นเลยเห็นไหมครับ เป็นชั้นๆโลหะเป็นชั้นๆเลย
ผมเล่นพระตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่เลิกไปนานแล้วก็พอดีมันจังหวะโอกาสมันมาในประเทศ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาใช่ไหมไปดูเล่น มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
โอ้พี่เลี่ยมอย่างนี้ไว้จริงๆผมไม่แกะก็ได้เนาะ เพราะพี่เลี่ยมอีกชั้นหนึ่งไป
มันเรียกมันให้เลย
ไม่เป็นไรครับ ต้องส่องตามนี้แหละ
ให้ใครใครก็ไม่เอา เป็นพระปลอมหมด
ให้ ผมเจอคนลักษณะนี้เยอะนะครับให้ใครใครเขาไม่เอาพระปลอมหมด
อาจจะ นะครับเนี่ยลักษณะของเนื้อหาที่เป็นการอยู่
เป็นใช้เนื้ออะไรจำหน่อย
เป็นเนื้อปูนหินครับปูนหิน
เนื้อปูนหินนะครับ
เนื้อปูนหินเราจะเห็นลักษณะของปูนหินที่เกิดขึ้นคือมีความหยาบอยู่ในตัวเอง
บางกลุ่มไม่เล่นเนื้อนี้นะครับบางกลุ่มเล่นนะครับ
ไม่คือไม่ศึกษาไม่ว่ากันครับไม่สนับสนุนกันเราก็ไม่ว่ากัน
ไม่
เราก็ไม่ว่ากัน คือเหมือน ผมชอบกินน้ำแดงอ่ะพี่ชอบกินน้ำเขียวคนก็ไม่มันก็มาเข้ากินมาพร้อมด้วย
แต่องค์นี้
มันก็สามารถนั่งกินบนโต๊ะเดียวกันได้แต่คนละขวดเท่านั้นเอง
มาที่เดียวแต่ไม่แน่ใจ
ครับผม
นะครับคนละขวดเท่านั้นเองไม่ผิด
นี่นะครับ FC อาจารย์บอก
แต่ตรงนี้ผม ก็ได้มาที่เดียวกัน
ครับ เนี่ยครับ ลักษณะของปูนหินเนี่ยปูนไทยโบราณปูนหินเราจะเห็นผลึกแคลไซต์ที่เป็นเม็ดผดเล็กๆๆๆซ้อนตัวกันเหมือนกับหินกรวดหินทราย หินกรวดหินทราย อาจจะมีความละเอียดพิเศษมากกว่าเพราะว่าการตำในหินปูนหิน
นี่
หินเขาเรียกว่าหินไทยโบราณเนี่ย ปูนหินโบราณเนี่ยเราจะมีการทิ้งร่องรอยของเศษหินที่ยังไม่ละเอียดเพราะเมื่อสมัยก่อนเขาตำแล้วก็บด ไม่ได้ใช้เครื่องบดแบบ
สมัยใหม่
สมัยใหม่มันจะทิ้งร่องรอยของเขาอยู่แล้วร่องรอยของเขายังมี
ครับ พี่เอาอะไรมาตรวจอาจารย์บอย ดูนี่อีกอันหนึ่งนี่ไหนพี่ตรวจอยู่องค์เนี่ยองค์
ผมขอสององค์ก่อนเพราะว่า
เขาออกไปรับรองนี่สององค์นี่โอเคอันนี้ตรวจไปยัง
ครับ ยังครับยัง
นี่
ยังเลย
เมื่อกี้เรายังข้ามเขาไปอยู่ไง เราเจอ
นี่นะครับ
ครับมาอย่าง
ที่น่าสนใจอยู่ก็เลยข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา
นี่นะครับ มาออกใบรับรองสองใบ นี่อัตลักษณ์พระนะสองใบนี้อ่ะอาจารย์บอยขึ้นดู
เอานี้ก่อนอันนี้ก่อนนี่จะมีด้านหลังเป็นพระ
พอรอด
ป้าผงสุพรรณ
พระผงสุพรรณนะครับ
ป้าผงสุพรรณ
ผมสุพรรณครับ
ถูกตีเก๊ตั้งแต่ต้นเลยนะครับพระอย่างนี้
พระรอดไอ้นี่ รอด
พระรอด
ผมเรื่องนี้ผมมีชุดหนึ่งเลย
ครับ
ทั้ง ซุ้มกอกำแพงผมสุพรรณ
ชุด ครบชุด
ครบชุด
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะของโลหะ
แล้วก็มีชุดดำ
เป็นโลหะของการหล่อโบราณ
เนื้อดำ เนื้อดำอีกชุดหนึ่ง
จะเป็นกระแสของโลหะที่เป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมเสน
ชุดจากผักชี
และกระทั่งการที่เกิดสนิมมันจะเป็นสนิมที่ฝังอยู่ข้างในซึ่งเป็นสนิมอีกยุคหนึ่งไม่เหมือนกับสนิมในยุคใหม่ เพราะสนิมนี้มันมีสนิมมันมีอายุเป็น100 ปี100 กว่าปี150 ปีแล้วจะเป็นสนิมในยุคใหม่เนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่ง
ครับ นี่
พร้อมทั้งการเดือดต่างๆเนี่ยครับเราจะเห็นการเดือดต่างๆเพราะว่าแสดงว่าอุณหภูมิภายในยุคนั้นไม่สามารถควบคุมได้เลย
พี่ถามจริงกระซิบเบาๆ ไปปล่อยเพื่อนต่อเท่าไหร่
กันเองเพื่อนฝูง
ต้องโดนหลักหมื่น โดน
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน มึงไม่เชื่อปากคำกูมึงให้กูมาขอออกอนุญาตไทยแท้หรือเปล่า
โดนค่าเดินทางมาออก
ผมไปสีผมไปมาแล้ว
ไปมาทุกที่เหมือนกัน
สีก่อสร้าง
คือเวลาตรวจพระนะครับ
แต่ว่าผมไม่ได้เอานี่ไปตรวจผมเอาพวกนี้นี่ไปตรวจ
การตรวจสอบ
พอเดิม มันแปลกอะนะ
เฮ้ย
อันนี้ก็แปลกแต่ว่าอันนี้ยังไม่รู้
เนี่ยครับเนี่ยลักษณะของโลหะหล่อโบราณเนี่ยอันนี้แท้เนี่ยทันยุค
แต่ว่าองค์หนึ่งอะจริง หมายใครจะโกง
เนี่ยเรามาดูอีกองค์หนึ่งครับนี่ดูหลังเรียบๆดูใหม่เหลือเกิน
ดูใหม่นะครับ
ดูใหม่เหลือเกิน
คือ
ที่จะมาทำอัตลักษณ์พระ
นี่นะครับ
หลังเรียบ
หลังเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู
แล้วเราซ่อง2หรือ 10x เนี่ยเราวางเลย
เก๊เลย
คนจะวางเลยทันทีว่า
คนจะวางเลย
คนจะวางเลย
แต่พี่นี้พี่อะไรไม่รู้นะครับเขาไม่บอกชื่อนะครับ
นะครับไม่บอกยังเป็นความลับอยู่
อันนี้ได้มาจากรังเดียวกันเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นตลาดเล่น
นี่นะครับ คนซื้อพระแบบหูเบา
เนี่ยครับเนี่ย
นี่
ลักษณะของกระแสโลหะ
นี่ลักษณะของ
กระแสโลหะแบบหล่อโบราณแล้วก็มีการผสมผสานเนื้อทองคำลงไปด้วยคือการเล่นแร่แปรธาตุ
บนองค์พระ
คือการเล่นแร่แปรธาตุที่เกิดขึ้น อย่างเงี้ยเราเจอลักษณะพวกนี้แล้วแหละลักษณะของการหล่อโบราณมันโยงไปหาความมีอายุก็เหมือนเปลือกต้นไม้ มาปลูกไปนานๆเข้านานๆเข้าร้อยปีร้อยปีเนี่ยเปลือกต้นไม้ก็จะมีการเหี่ยวย่นเหมือนกับเปลือกของโลหะ แต่เป็นการ ทำให้นำไปสู่ความมีอายุพอมีอายุแล้วความแท้เกิดขึ้นอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไป ช่วยการันตีให้หน่อยช่วยพูดให้หน่อยไม่จำเป็น เพราะว่าองค์พระท่านบอกเองแล้วไง
อย่างนี้นะอาจารย์
ว่าท่านมีอายุ
ไอ้พวกที่แบบเชื่อแบบ ที่ยังประวายหรือว่าเนี่ย เปลี่ยนพระเป็นพระ
ไม่ผิดครับ
เขายังปลูกเขาไม่ผิดแต่ว่าเขายังไม่เชื่อนะครับเขายังปลูกฝังของเขาอยู่
ก็ไม่ผิด คือ ตำราเล่มนั้นอ่ะเราต้องบอกว่าตำราเล่มเขาคำเมื่อกี่ปีแต่นี้ตอนนี้เป็นแล้วเอาพูดง่ายๆเราทำไมเมื่อก่อนเราทำไมเรามาใช้แบบทัชสกรีนอย่างเงี้ยครับไม่กดปุ่มเหมือนเดิมอ่ะไม่หมุนมันอ่ะ
ปลูกฝังอยู่
ถ้าคิดว่านะ
ตำราเล่มนั้นน่ะออกมาก่อนที่จะมีพระชุดนี้เขาไม่ได้เขียนถึงพระชุดนี้
ใช่ เขาก็เลยไม่รู้ว่าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วพระชุดเนี้ยมันอยู่ที่ใคร คน
ราชกุลใหญ่ๆยังมีอยู่นะครับ
ราชกุลใหญ่ๆยังมีอยู่แล้วก็
ยังอยู่ในความครอบครองของเขาอยู่นะครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เขาก็ไม่บอกหรอกว่าเขาเอาพระพวกนี้ออกมาใช่ไหมครับแล้วน้อยคนนักที่จะบอกว่าเอาพระชุดนี้ออกมาขายเสียชื่อเขานะครับ เสียชื่อเขาเขาเสียชื่อเขานอกจากว่ารุ่นลูกรุ่นหลานก็แอบขายกันด้วย
เขาเขียนชื่อเขา
ไม่ได้บอกกันตรงๆว่ามาจากใคร
โอ้เมื่อวานนี้ผมดูคลิปที่ คุณไตรเทพไปถ่ายใครนะ คุณนิดอยู่เลยโอ้โหนั่นยิ่งกว่าอาจารย์บำเพ็ญอีก
โอ้โหนี่ FC ตัวยงเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเก็บพระหมดก่อนนะผมจะมาทำคลิปเขานะครับ ตอนนี้ไม่อยากเปิดเผยได้เพราะกลัวเก็บพระไม่ได้
อันเนี้ ยถึงยุคแน่นอน
นี่ก็อาจารย์บำเพ็ญอีก โอ้โหนั่นน่ะสุดยอดเลย
ถึงยุคแน่นอนเพราะว่ากระแสโลหะเกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพร้อมทั้งการงอกต่างๆของ ผลึกต่างๆที่เกิดขึ้นพวกนี้
คือถ้าใครมีพระชุดนี้เนี่ยเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ
มัน
ว่าหล่อใหม่หล่อเก่า
เปรียบเทียบได้ครับเพราะว่า
ง่ายเลย
ไองานเนี้ยผมนิดนึงผมไปเปรียบเทียบกับที่มาเลมาแล้ว ต้องบอกว่าชาวต่างชาติน่าสงสารมาก โดนพาเคไปเยอะมากๆโดนพาเกไปเยอะมากๆ
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วนะครับเขาจ้างคนไทยไปตรวจสอบฝั่งโน้นเลย
ได้ครับเราไปนั่งแล้วเราไปตรวจให้เขาเปรียบเทียบเรามีพระของเราแท้ไปเปรียบเทียบเขาเห็นเป็นรูปร่างเลยแบ่งครึ่งกันเลยว่าถึงกับไม่ถึง พอถึงไม่ถึงนี่เขาทิ้งเลยนะ
เฮ้ย
เขาทิ้งเลยนะ
อาจารย์บอยเก็บมาป่ะ
เขาไม่เอาออกมาไม่ได้ดิครับมันยากนะมันเอาของเขาออกมานี่ยากถ้าเป็นของเราเองโอเคออกมาได้
ครับ
เขาทิ้งเลย เขาทิ้งเลยเราก็บอกว่าคุณอย่าไปทิ้งคุณจะเอาไปสร้างพระที่ไหนก็ไป
เอาไปให้เขาหลอก
ใช่ เนี่ยอันนี้แท้อัตโนมัติทันยุคแน่นอนสององค์ที่ว่า
พี่เอาคลิปนี้ไปเปิดให้เพื่อนพี่ดูด้วยนะประกอบ
แน่นอนแน่นอนเจ้าตังมันต้องเปิดให้มันดูถ้าถึงเดี๋ยวถ่ายรูปไว้แล้ว
ได้ถ่ายรูปไปเลยเนี่ยเรามาดูที่พี่เขาได้ใหม่
ว่าแกะ
ว่ามันเป็นถึงยุคแบบไหน
คลิปของผมวันนี้ไม่ได้ตั้งตัวนะครับแต่อยากดูว่าพระคนที่ไม่อยากเปิดเผยใบหน้าก็อยากเก็บพระได้เยอะๆ
แต่ว่าแต่พี่เทพเลยพี่ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวนั่งตัวอยู่ดีพี่ก็เสียบเลย
นี่
นะครับเนี่ยไขแซม สนิมเนี่ย นี่คือพระที่ทันยุค อายุของสนิมเนี่ยยิ่งมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพยิ่งมากขึ้นไม่เหมือนสนิมเมื่อ100 ปีอันนี้คือสนิมที่มีอายุเป็นหลายร้อยปี
ครับ
นี่คือพระทันยุคนะ แล้วการหล่อโบราณเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการหล่อโบราณคล้ายๆคลึงกันเห็นไหมกระแสของเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมพ์เสนที่เกิดขึ้นมันสามารถบูรณาการไปได้ว่าพระโลหะจะต้องเป็นอย่างนี้ พระโลหะแบบหล่อโบราณจะต้องเกิดขึ้นเป็นนี้ไล่ตามยุคตามสมัยตามวาระโดยการเปรียบเทียบจากเนื้อหาของพระ เนี่ยครับองค์นี้ก็แท้นะครับถ้าใครดูไม่แท้เอาวางไว้ได้ <laughs> วางไม่ได้ผมยินดี เนี่ย
คนน้ำมันมีฝีมือให้มันทำมาให้เหมือนอย่างนี้ก็โอเค
ทำมาสิครับไขแซมสนิมเนี่ย ไขแซมสนิมที่ทำมาเพราะเราจะเห็นลักษณะของไขแซมสนิมที่มีการแซม
อันนี้ใช้แปรงขัดไม่ออกนะครับ
มันจะพังครับเนื้อมันจะพังเพราะว่า
มันเบาเนื้อมันนิ่ม
มัน
โลหะพวกนี้จะนิ่ม
ย่อยสลายครับมันย่อยสลายแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วไง
ครับ
พอมันเสื่อมสภาพไปแล้วเราไปขูดไปอะไรมันหลุด
ครับ
มันจะหลุด แต่แคลไซต์เห็นไหมครับแคลไซต์เขาจะขึ้นบางคนถามว่าแคลไซต์ขึ้นในโลหะได้ยังไง ขึ้นได้สิครับเพราะโลหะมีวัตถุ ที่เป็นอินทรีย์สารก็มี อินทรีย์สารก็มีคือพวกน้ำว่านต่างๆที่เขาผสมผสานอยู่น้ำมันต่างๆที่เขาทาในบล็อกไว้พิมพ์วันนี้พอมีอายุเขาก็รวบรวม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆ
พี่ใช้กล้องอะไรส่องอยู่บ้าน 10x หรือ
ผมยังไม่ แบบ
นี่นะครับ
ไอ้อาจารย์ตีอ่ะ
เก็บกล้อง 10x แล้วก็มาขยายด้วยกล้อง ไม่ตาเอ้ยตาดีเว้ยเฮ้ย
เนี่ยแล้วเนี่ย
แค่เนี้ย
เนี่ยครับเนี่ยเกล็ดของกระแสของโลหะนะครับเราจะเห็นกระแสของโลหะที่มีความแห้งมากขึ้น
ครับ
เพราะพระหลายอายุหลายร้อยปีความแห้งก็จะมากขึ้น เนี่ยแท้แบบสบายใจเลยครับกองนี้ทั้งกองคือสามารถบูรณาการไปถึงความแท้ที่เก่าจนยุคแน่ๆ
นี่นะครับ ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
อาจารย์บอยนะครับ
ครับ
ที่ให้ความร่วมมือนะครับอันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณครับเพิ่งจะลงจากเครื่องเมื่อคืนวันนี้ก็เข้ามาแล้ว
มาตั้งแต่ผมโทรมาหาอาจารย์คุณสมศักดิ์เขาบอกว่ากลับจากมาเลวันนี้
นี่นะครับ
ล็อกคิวไว้ให้แสนล็อกคิวไว้ก่อน
นี่นะครับก็พระของ FC ที่จะมาตรวจสอบกับพระนี่นะครับ ก็สนใจมาตรวจสอบได้นะครับทางกายภาพนะครับขอบคุณครับผม